แล้วฉันไปวัดกาลีคาตในช่วงวิชัยทัศมีที่ผ่านมา เข้าไปถึงในวัดคือตกใจมาก เพราะว่าทั้งวัดคือแดงเถือกไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ กาลีคาตเนี่ยมีกฎแปลกๆหนึ่งข้อ ก็คือเขาจะไม่อนุญาตให้คุณผู้ชายเนี่ยเข้าไปในวัดนะคะ สังเกตอันนี้คือยามปฏิเสธไม่ให้คุณผู้ชายเนี่ยเข้าวัดนะคะ และภายในวัดเนี่ยก็จะมีเฉพาะแค่ผู้หญิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายดูแลเท่านั้นค่ะ ก่อนเข้าก็จะมีการซื้อดอกไม้ ซื้อผงกุมกุมเพื่อจะเข้าไปบูชาพระแม่นะคะ ผู้หญิงเด็ก ผู้หญิงวัยรุ่น ผู้หญิงชราก็จะเข้าวัดกันสังเกตเห็นไหมมีแต่ผู้หญิงนะคะ แล้วภายในวิหารทุกคนดูนะ โอ้ นี่คืออะไร แอบตกใจว่า เอ้ย อันนี้คือใช่ไหม แต่มันไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ก็เลยมาทราบว่า อ๋อ น่าจะเกิดจากผงกุมกุมที่เหล่าแม่ๆเนี่ยเขาใช้เจิมหน้าผาก เจิมกระหม่อมนะคะ เจิมแก้ม เจิมคางต่างๆ เพื่อเป็นการอวยพรสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวมีสามีนะคะ ให้มีชีวิตครอบครัวที่สุขสมบูรณ์นะคะ ซึ่งพิธีเนี้ยเขาจะเรียกว่าพิธี Sindur Khela นะคะ เป็นที่นิยมแพร่หลายในรัฐเบงกอลในช่วงทุรคาปูจาค่ะ และการแต้มซินดูให้กันเนี่ยยังถือเป็นการถ่ายเทพลังงานชีวิตของพระแม่ ซึ่งผู้หญิงทุกคนเนี่ยถือเป็นพลังงานแห่งศักติ เป็นร่างจำลองแห่งพระแม่นะคะ กลางศีรษะนะคะ ตรงบริเวณแนวผมเนี่ยก็ผู้หญิงที่มีสามีแล้วนะคะ เชื่อว่าซินดูจะคุ้มครองสามีและก็ครอบครัวค่ะ ตรงจุดอาจนะจักระหรือว่ากลางหน้าผากนะคะ แทนพลังแห่งปัญญาและการตื่นรู้ของศักติค่ะ แก้มทั้งสองข้างค่ะ จะเป็นการแบ่งพลังความสุขความงามและความสมบูรณ์ คางหรือจมูกเป็นพลังงานแห่งความสมดุล คำพูดลมหายใจ การสร้างและการรักษาค่ะ
บิวก็ได้แต้มมาได้รับพรร่วมกันนะทุกคน